สวัสดีครับ ครอบครัวพังพันล้านนะครับ วันนี้ก็ น้าครับนำทีมครับพาน้องทองสุขกับพันล้านครับ ไปนะ
ย่างเล่นย่างเล่นย่างเล่นทุกคน
ไปเดินเล่นนะครับ ออกกำลังกาย
พาไปหาพ่อดีกว่าวะ
ครับ ครับพาไปหา
พาดูไปหาพ่อ
เดี๋ยวจะพาไปหาพ่อหนุ่มสุรินทร์ก็ได้นะครับ
ไปทางหลังนี้
เอาแล้วสิเขาฟังได้
หลัง เอาขาหลัง
ให้ ไปแล้วทองสุกนำหน้า พันล้านเดินตามครับ ตอนนั้นก็จะเป็น พันล้านไปหาพ่อหนุ่มสุรินทร์นะครับ แล้วก็ทองสุกกับแม่วนิดาไปหาพ่อหนุ่มสุรินทร์ครับ วันนี้เอาพันล้านกับทองสุกไปเลยนะครับ ลูกทั้งสองเชือกครับของพ่อหนุ่มครับ พาไปหาพ่อหนุ่มเองเลยนะครับ เห็นนะกับทองสุกครับ พี่ออยก็เป็นควานของพันล้าน พันล้าน
ยังในมุงนั่น แม่นแทน
แมนเสียงหนุ่มสุรินทร์
เลย
แมน นั่นเสียงลุงเกต <laughs> เสียงไม่ใช่เกต นั่นแมนเลย จะเดินทางไปหาพ่อหนุ่มแล้วนะครับ ก็กำลังเดินทางไปหาพ่อหนุ่มอยู่นะครับ ไปทางผีเขาได้เบาๆ
ได้ยังว่าเขา
ไหน
เขานั่งกัน
หลัง
ไม่เคยมาข้างหลังพี่มาได้ข้างหน้า
ตามสบาย
เอซี่ก็สับสนอะไรนี่จังสิเขาทางเลย
ตามสบายตามสบาย เขาด้านหลังเขาด้านหลัง
ง่วงตึงเจเดจงดง <laughs> ฝ้าวอยากหาพ่อ
ไอ้ แม่นแม่นลินดาป่ะนะ
แมนครับแมนครับ ลินดาครับ
รถทางรถรถทางรถเลย
พังลินดาครับ
รถทางรถ
ทองสุก <laughs> บ่ตกใจเออ ทองสุกนิ่งครับ ไปเร็ว
มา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 
เดินไป อย่ามาหาคุณทางยายไอ้
มาเร็วสุกเร็ว เร็วลูกเร็ว
ก็ นี่ก็ใกล้จะถึงบ้านพ่อหนุ่ม
บ้านป้าชาติ
เพื่อนบ้านครับบ้านข้างๆครับ
แก้วแก้วผีเสื้อแก้ว
โอ้พังลินดาครับ
อันนี้แม่ลินดา
ครับพังลินดา
ที่ว่า
ไปแล้วครับนี่ก็เป็นบ้านของ พ่อหนุ่มสุรินทร์แล้วนะครับ ก็ใกล้จะถึงพ่อหนุ่มสุรินทร์แล้วครับ พันละทองสุขคิดถึงพ่อหนุ่มสุรินทร์ไหม
ยางเรียนออกกำลังกายไปนั่น
ยืนเล่น
เห็นอะไรได้
แมนครับ อันนี้ควานเขาครับควาน
จับดีๆเลยจับดีๆเด้อ
จับดีๆด้วย
อันนี้ก็สีดอ ท่าตูมนะครับจะอยู่
ครับ
ด้านนอก
จะอยู่ข้างๆพ่อหนุ่มสุรินทร์เลยนะครับสีดอท่าตูม นี่สีดอท่าตูมนะครับนี่ พ่อหนุ่มสุรินทร์จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
กำลังไหลลงหนึ่ง ไหลแล้วถ้าฝุ่นไหลแล้ว
แต่มันไหลคอยครับน้ำ
ไฟกำลังมาดิ
นี่ถึงพ่อหนุ่มสุรินทร์แล้ว
มาเร็วเลยจึกมาเร็วมาเร็ว
พ่อหนุ่มสุรินทร์ครับ <laughs> เขาท้ายพ่อหนุ่มสุรินทร์อยู่ครับ
สวัสดีครับคุณพ่อนะลูกสวัสดีครับนะเนี่ยครับ สวัสดีครับคุณพ่อลูกสวัสดีครับ
สวยมาเร็วสวย
สวัสดีครับ
<laughs> เสียงพันล้าน
ฮะ
พ่อหนุ่มสุรินทร์นี่ พาพันล้านกับทองสุข กลับบ้านแล้วครับ
เออ โอ้
ไหลคอยครับ
ไหลค่อยๆให้มือนี่น้ำมาไหลเกี่ยวหูอยู่
สร้างหน่อยยังกินยางดน ไปแล้วพันล้านกับทองสุข
เดี๋ยวเรามีสูตร ไปต่ออีกบอลหนึ่ง
เก็บ
เราไปกวนให้ดู ยัง
นี่ก็ ออกมาจากพ่อหนุ่มสุรินทร์แล้วนะครับ ก็จะพาพันล้านกับทองสุขไปหาทองคูณด้วยเลยนะครับ
ไปเยี่ยมเพื่อนบ้านเยี่ยมเพื่อนบ้าน
ไปเยี่ยมเพื่อนบ้านครับ
มื้อนี้เฮาสายเที่ยว
สายลุยได้ทุกที่
ลุยเลยทองสุก
เอาแล้ว ทองสุกเดินหน้าเหมือนเดิม
ต่อแถวต่อแถว
จับเดินขบวน
ต่อแถวต่อแถวต่อแถว
ขบวนรถไฟจะขาดไหมครับ มาแล้วพันล้านทองสุก
เยี่ยมพุ่งแล้วลูกสูบไงไง
ทองสุกมาแล้วครับ
เบา
จอขาด
เบาๆทองสุกเบาๆ
พันล้านกับเบา
เดินออกมาก็จะได้
เบา
ออกกำลังกายด้วยเลยนะครับ
คณะ มันขันยาข้างเหลงเลยรถขาด
โอ้ย รถกลับมา รถมาแล้ว นี่ก็บรรยากาศ ช่วงเย็นนะครับ มีรถวิ่งนะครับ ร้านแบบหางทองสุก ไม้ตะขอดึงไม่อยู่แล้วครับทองสุกมาอย่างเดียว
ลากคนไปเลยแล้ว
ลูกสูบไง
ลากน้ำมาแล้ว
กำลังเยอะ
อยากไปเล่นกับทองคูณมากนะครับทองสุกน่าจะอยากไปเล่นกับทองคูณมาก ก็เลย รีบเดินนะครับ
เรื่องยังนะเขาคนนี้
เรื่องบอก เขาที่พาไปเล่น
เฮ้ย
ตรงนี้มันอัน
เขาแกล้งอีกแล้ว
เพราะขาทองสุก โดนทองสุกโดนแกล้งอีกแล้ว ต่อขามัน
มูนิดหน่อยมูนี่เนาะมันก็ภาษานี่ไปเลย
ทองสุก
เราไป
ทองสุกอันเนี่ย นี่ ถึงบ้าน ใกล้ถึงบ้านพายทองคูณแล้วนะครับ เดี๋ยวเดินอีกแป๊บหนึ่งครับ ก็จะถึงบ้านพายทองคูณแล้วนะครับ ก็ พี่พันล้านกับทองสุกจะพาก็จะเข้าไปเล่นกับ ทองคูณครับ
อยู่กันเนาะ ไม่อยู่ครับเพราะไป
พันล้านจะหาน้อง
แบบนี้
ทองคูณอยู่ครับแต่ม้าจะอยู่ไหมใจควานจะอยู่ไหมครับ
คือลืมบอกไปว่าไปตัดหญ้า
เขาไปตัดหญ้าสิ
แม่นไปเบิดเลย
เออว่ะ
ไปตัดหญ้ามาไปสิ
เออแม่
ผมไปตัดหญ้าครับ
ก็จะ ตรงเฮือนเลยนะครับ
ก็เดี๋ยวจะตีกลับบ้านเลยนะครับ ก็
โอ้ย
โอ้ อยู่ครับ
แสดงว่ามีคนอยู่เข้าไปนะครับ
โอ้นึกว่าไม่มีคนอยู่ครับ มีอยู่ครับ กำลังเก็บขี้ช้าง ของทองคูณอยู่นะครับ
คุณยายน้องๆมาเยี่ยม
ยายทองคำ ทองสุกกับพันล้านมาเยี่ยมทองคูณครับ นี่ป้าเพ
คุณหนุ่มบอกว่ามาเขาทาสี
ป้าเพ ใกล้เสร็จแล้ว
ล้างผ้ามาท่าน
ใกล้เสร็จแล้ว เหลือแต่ใส่หลังคาแล้วครับขึ้นหลังคาก็
ขึ้นหลังคา
น่าจะเสร็จ
แล้วแล้ว
ขึ้นหลังคากัน
สายป่วนมาแล้วจ้า
สายป่วนมาหาทองคูณแล้ว
บันไดตัวนี้
เอาเลยเอาเลยลุย
ลุยเลย
ลุยเลย
พันล้านไปแล้วเล่นรถใส่ <laughs> ระวังพันล้านเล่นรถใส่ ถูครับ เกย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 
เอาไปกัน
เบา เสาเขาว่าเป็นยังนี่เบา
เนี่ย เป็นหยัง
อีกแล้วเพื่อเสาหัก หาพันล้านถู
พ่อคุณผู้สมือ
พอพ่นใส่ปอกมันนี่รถตื่นรถ
เขามาโอ้ไอ้รถถือว่าเขามาดันดินนะ
บ่มันนี่รถเทศมันยกเสาทอใส่
โอ้ใส่ไว้ก่อนแล้วกับใส่ไว้ได้หรอก เขามารถมาไอ้ที่เราใส่ไว้รถ
เจ้าบ้านนี่ค่ายก
บ่เป็นการทรมานสัตว์หรอกแต่แค่เฮาอันนี้ซื้อ
ค่ายกหลายปานใด
ถ้าบ่ได้ว่าสิใส่ซุมือเนาะ
เออใส่ต้นมันอันนั้น
ใส่แต่ต้นรถมาสิบ่เป็นหยังหรอก
ครับ ก็ใส่บ่ได้ฮัดแน่นครับใส่หลวมอยู่ครับ
กลัวตื่นรถกลัวตื่นรถ
ใส่พวกไว้เขาอันหาวนะ
กลัวเขาตื่นรถนะครับ
รถเทศมายกทอนี่ทอใส่เสา
ใส่ไว้อาทิตย์ก่อน
เอาหลายเขาเอาหลายปานใด
ถ้าเขาตื่นรถก็อาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ
เดี๋ยวยามแรงกับพดออกคือเก่าแหละ
เออพดออกซิมือเอามาใส่มัน
เอาแล้วพันล้านกับทองสุกเอา <laughs> ถูเลย
เอาพากันมาถูแต่กกเสาเขาตีนี่พามาถึงน้ำมูได้นี่
มาเล่นน้ำนองทองคูณเนี่ย
มันเลยน้ำนอง
พันล้านเอาแล้ว
น้อง
ถูแล้ว
กินดีบ่ยาเดี๋ยวนี้
ฮะ
มือนี่ยามือนี่
บ่ยังเลยคำสั่งคน
กินอยู่
เดี๋ยวก็ค่อยเข้าใจ มันขมบ่
บ่แล้วมันจะเสีย
บ่คุ้มหรอกครับ
สร้างของบ่เหลือเหลือได้ท้องสุก
นั่น ราคานี่ถูสิขาดแท้เขาอีกเลย
ถูแล้ว
ค่อยแพ้บอลพ่อ
มาไปถูกกใหม่มันขาดนะวะ
ถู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 
ถูขาดนะวะ
จะขั้นยังดอก ขั้นแห้งกู
ทองสุกไปเล่นเลย
บ่ค่อยได้สู้เลย
<laughs> ทองคูณกับทองสุกครับ พันล้านก็
เฮ้ย
ไม่สนใจเหมือนเดิม
เอามาหาพี่บัวมาคุยวะ เร็วๆมาคุยกับสาวดีกว่า
มาคุยสาวหน่อย <laughs> คุยสาวพันล้าน
ตาเตย
ไอ้มึงเอามาคุยกับแม่เจ้าคือบ่
สาวก็ไม่สนใจครับถูอย่างเดียวครับสาว
ยังว่าเป็นโต้แท้จริงได้วะ
มาพี่คุณนี่แม่หมูมาหลายหน่อยแม่
นี่มาคุยผู้สาวนี่เป็นยังมาห้า
มาเด้อ ย่อโตตื่นมาพี่
อันนี้ก็จะคัดมาแต่ใส่
พันล้านก็ถูอย่างเดียวเลยครับ ก็
อ่ะ
ยาบดวิทยุเหมือน
เอออย่าไปตัญญาหมด
ไปบนเลย
อยู่ผู้เดียวนะเจ้า
อยู่คนเดียว
สู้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 
อยู่คนเดียว
ไปหมู่เฮาได้กลับไปเฮ็ดเวียกงานต่อ
นี่ยังถูมาแล้วเศร้า
มามาเร็วพลันมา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  มา
มาเดินทางกลับบ้าน
ทองคูณทองสุขจะกับพันล้านจะไปแล้ว
ครับขอบคุณช่องหายทองคูณด้วยนะครับผม
ครับ
ครับ
ฝากติดตามช่องพายทองคูณไปแล้วสร้าง
ไปแล้ว ไปกับยางนะคน
ติดตามช่องพายทองคูณด้วยนะครับ
ต้องพูดยังมีเวลาได้เดินเลยเดี๋ยวนี้
อันนี้กำลังพยายามออก
เดี๋ยววันหลังก่อนถึงยางคือกัน
ครับครับยางไปแวะไปเหยียบอยู่ทั้งปุ่นก็ได้คือกันแหละ
เขาท่ายังขาวๆ
แผลครับอ้อยถูกกใหม่
ห้อยเป็ด
ถูต้นใหม่
อันนั้นมาหันดิ
ขั้นแห้งแล้วก็ถูจนขาดครับ
โอ้ยก็เอาไปตีต้นเขาเนี่ยเดี๋ยวพูดพูดคนเนี่ย
นี่ก็กำลังเดินทางกลับบ้านอยู่นะ เดี๋ยวก็ถึงบ้านเราแล้วครับ
เก็บถือ เก็บถือเออเออเก็บถือ
เก็บถือ
เก็บถือไว้เก็บถือ เก็บถือเอา
ต้องสุกบ่อยถือแก่งาน
เก็บ
จะเป็น
เก็บถือเออ เออทำเออ ทำ
ไปแล้ว
สวยงามครับภาพสวยงามครับ
ครับ อาจจะสายนิดนึงครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ
มื้อนี้ได้เห็นไปเล่นน้ำพอน้ำแล้วก็ได้มาเล่นเยี่ยมทองคูณน้ำ
ทองคูณนำครับ
สายเดินเราวันนี้
หัวลากเป็นทองสุก
กำลังไล่หลายเลย คนยังเกือบบ่ทัน
พันล้านจะเป็นขบวนกับ
หัวรถไฟ
หัว
หัวรถไฟ หัวรถไฟ แล้วก็ถือส่วนเกาะขา
ถือแค่เขา ถูกแค่เขาลังแก
เกาะขาเลย
เตาะขา นี่เดี๋ยวออกกำลังกายแล้ว
นี่พอต้องถูก
เหงื่อบ่ไหลเลยครับ เหงื่อบ่ไหลเลย โอ้ เพื่อนบ้าน ทีเดียว ครับ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครอบครัวพังพันล้านครับ ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราครอบครัวพังพันล้านด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ